สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยจะมาทำน้ำลำไยสดนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีลำไยแกะนะคะ เอ่อครึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ สี่ร้อยมิลลิกรัมค่ะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ลำไยสดนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ เอ่อ ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยด้วยนะคะ วันนี้ครัวไทยหาซื้อไม่ได้ค่ะ วิธีทำนะคะ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ น้ำลำไยนะคะ เอาไว้ทำขายได้นะคะ ก็จะเอาลำไยนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเกลือนะคะแล้วก็ใส่น้ำลงไป ห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ สี่ร้อยมิลลิกรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไอลำไยไปเลยค่ะ ลำไยไปเลยนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณสิบ ประมาณสิบนาทีนะคะตั้งทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ และวิธีไอ้นี่ก็ใช้เกลือนะคะ ล้างลำไยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ล้างลงไปเลยค่ะ วิธีแกะลำไยนะคะ ล้างลงไปแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ ใส่เกลือนะคะ หนึ่งช้อน เอ่อ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ทำให้ฆ่าเชื้อนะคะ ฆ่าเชื้อจากยาที่ฉีดนะคะ ล้างแล้วก็พักไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็วิธีแกะนะคะ ครัวไทยจะสอนวิธีแกะค่ะ ก็ใช้มีดนะคะ แกะตรงหัวค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ใช้ด้าม ด้ามช้อนนะคะ แกะไปตรงนี้นะคะ แกะไปตรงนี้นะคะ เนี่ย ด้ามช้อนนะคะ เริ่มช้อนแกะไปนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ จะออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเม็ดค่ะ แกะนะคะ แกะไปเรื่อยๆค่ะ แกะมาใช้ด้ามช้อนแกะนะคะ ใช้มีดแงะตรงตรงหัวขั้วค่ะ แงะตรงหัวขั้วเสร็จแล้วก็ใช้ปลายช้อนนะคะ แงะเอาเม็ดออกนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนจนหมดครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จนะคะ ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยไปด้วยนะคะ สักสองต้น แบบนี้ครัวไทยหาซื้อใบเตยไม่ได้ค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่ใบเตยนะคะ เอาไว้ทำขาย เอาไว้เอ่อทำทานที่บ้านก็ได้ค่ะ สูตรของครัวไทยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ น้ำลำไยสดค่ะ ตอนนี้กำลังนิยมกันค่ะ ทานอากาศร้อนๆหรือเย็นๆใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แกะแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ จะมีรสชาติกลมกล่อมค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ น้ำลำไยสดค่ะ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกก่อนนะคะ ช้อนฟองออกก่อนเลยค่ะ น้ำลำไยน่าทานมากเลยนะคะ ต้มประมาณสักสิบนาทีค่ะ อย่าให้ลำไยสุกมากนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น้ำลำไยสดเชื่อม เอ้ยน้ำลำไยสดค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกนะคะ น้ำลำไยเอาไว้ทำขายแล้วก็เอาไว้ทำทานที่บ้านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานกับน้ำแข็งนะคะ ครัวไทยจะทานกับน้ำแข็งค่ะ สูตรของครัวไทยนี่ทำเอาไว้ขายก็ได้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ ไว้ทานอากาศร้อนๆหรืออากาศเย็นๆก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ น้ำลำไยสดนะคะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น้ำลำไยสดนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ น้ำลำไยสดนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมาก เอาไว้ทำขายหรือเอาไว้ทำทานที่บ้านก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำน้ำลำไยสดนะคะ เอาไว้ทำขายหรือเอาไว้ทำทานที่บ้านก็ได้ค่ะ ขอ